ผู้หญิงคนหนึ่งเดินทางกลับบ้านเก่าหลังแม่เสียโดยไม่รู้ว่าวิญญาณในบ้านยังจำสิ่งที่เธอเคยทำไว้ได้ทุกอย่าง ชื่อเรื่องกรรมสะเทือนใจ น้ำหวานอายุ ยี่สิบแปด ลูกสาวคนเดียวหนีออกจากบ้านตั้งแต่เด็กหลังจากทะเลาะกับแม่รักตัวเอง เอาตัวรอด แม่เสียชีวิตไปแล้ว แม่ผู้เข้มงวดแต่รักลูกเคร่งศีลมีความลับบางอย่างเกี่ยวกับความตายของลูกอีกคน หมอกอายุ ยี่สิบ วิญญาณเด็กหนุ่มลึกลับที่วงเวียนอยู่ในบ้านพูดน้อยเหมือนรู้จักน้ำหวาน ป้าพินเพื่อนบ้านแก่ๆที่คอยเตือนน้ำหวานแต่ไม่มีใครฟัง น้ำหวานกลับมาที่บ้านเพื่อจัดการเรื่องมรดกหลังแม่ตาย บ้านอยู่ในสภาพดีเกินคาดแต่เงียบผิดปกติมีพระพุทธรูปที่ถูกวางผิดมุม เธอเริ่มได้ยินเสียงก๊อกแก๊กในเวลากลางคืนมีรอยขีดเขียนว่าทำไมถึงลืมฉัน เจอหมอกเด็กหนุ่มในบ้านตอนกลางคืนเขาบอกว่าป้าพินให้เข้ามาช่วยดูบ้าน น้ำหวานเริ่มเห็นภาพหลอน ตนเองตอนเด็กกำลังยืนร้องไห้แม่ตบหน้าเธอ หมอกถามว่าตอนเล็กเธอเคยผลักใครบ้างไหม ในห้องใต้บันไดมีภาพครอบครัวที่แปลกมีเด็กชายอีกคนในภาพที่เธอไม่เคยจำได้ ป้าพินบอกว่าแม่เธอไม่ได้มีลูกคนเดียว น้ำหวานเริ่มจำได้ว่าตอนเธอแปดขวบแม่รับเด็กผู้ชายมาเลี้ยงชื่อหมอก วันหนึ่งเธอผลักเขาตกบันไดเพราะหึงหวงแม่และบอกทุกคนว่าหมอกหนีออกจากบ้าน แม่ปิดเรื่องนี้ไว้เพราะกลัวลูกสาวต้องติดคุกและแสร้งทำเป็นไม่มีลูกชาย หมอกไม่ได้จากไปแต่ยังอยู่ที่นี่เสมอ ภาพในกล้องวงจรปิดเห็นน้ำหวานนั่งคุยกับอากาศไม่มีหมอกอยู่จริง น้ำหวานถูกกักขังอยู่ในห้องประตูล็อกเองโดยไม่มีใคร เธอเห็นภาพตัวเองในวัยเด็กเดินเข้ามาแล้วพูดว่าพี่โกหก แม่ตายเพราะพี่ ทุกอย่างเริ่มวนซ้ำนาฬิกาเดินถอยหลัง สุดท้ายมีเสียงแม่กระซิบลูกฉันตายไปสองคนแล้ว จบด้วยภาพน้ำหวานยืนอยู่หน้ากระจกเห็นตัวเองเป็นเด็กหญิงอายุแปดขวบ แล้วเสียงหมอกดังว่าคราวนี้ตาฉันบ้าง